นี่คือ Timber rafting หรือการล่องแพไม้ ประเพณีวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก การล่องแพไม้เป็นวิธีการขนส่งท่อนไม้ โดยการผูกท่อนไม้เข้าด้วยกันเพื่อทำเป็นแพ จากนั้นจึงลอยไปตามแม่น้ำหรือข้ามทะเลสาบหรือแหล่งน้ำอื่นๆ ปัจจุบันการล่องแพได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวและการผจญภัย นอกจากขนส่งไม้ ในสมัยก่อนเรือแพจะส่งสินค้าอื่นๆด้วย เช่น เมล็ดพืช ผลไม้ เครื่องปั้นดินเผา หนังสัตว์ การล่องแพหนึ่งครั้งอาจประกอบด้วยแพหลายลำที่เชื่อมกันด้วยเชือก โดยบางครั้งมีความยาวรวมหลายร้อยเมตร การสร้างแพแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเส้นทางน้ำ ผู้ล่องแพที่เดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการอาศัยและทำงานร่วมกันบนแพไม้ ส่งผลให้เกิดชุมชนที่แบ่งปันความรู้ ทักษะ เทคนิค ประเพณีนี้ได้รับการปลูกฝังมาหลายชั่วอายุคน และยังคงเข้มแข็ง ในเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศทั้ง หก ประเทศ ได้แก่โปแลนด์ สเปน เช็ก ออสเตรีย ลัตเวีย และเยอรมนี ได้ยื่นคำร้องเพื่อขึ้นทะเบียนการล่องแพในรายชื่อมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก